สวัสดีตอนเช้าครับผมครับ พี่น้องปร่องปลายสุผู้สุคนนะจ๊ะนะจ๊ะ มื้อนี้ ผมสีมาหล่อกระถางด้วยปูนปลาสเตอร์ เอ้ยไม่ใช่
นั่น ยึดไปทั้งแรกแล้ว
<laughs> ผมจะมาหล่อกระถางด้วย อ่าซีเมนต์นะครับ ปูนซีเมนต์เท่านี้แหละครับ อันนี้คือผม ผมกันครับ ผมผมกันมาคักมาขึ้น ผมก็เลยเอา บล็อก ที่รอเลซินว่านี่กลับมาถึงร้านนะฮะ ผมก็ กั้นมาคัก ผมก็ ผสมปูนเลยครับ เพราะว่าพี่เล่น็อกเอาเซล แต่เช้านี้พี่เล่ตื่นแล้วครับ พี่เล่กำลังผสมปูนให้ มาเข้ามาเบิ้งน้ำกัน ผมก็จะทำการถอดออกจากแบบนะครับ ซิลิโคนนี่ผมไม่ได้ทา น้ำมันนะครับ เพราะว่ามันออกแล้ว เพราะว่า คุณสมบัติของซิลิโคนนี่เขาก็ มันๆนะฮะ หมายถึงผิวเขามันไม่มีอะไรติดนะฮะฟึบ โอ้งามบักคัก เอาดูดูดูนายดู โอ้งามบักคัก พุ่นละนะ โอ้งามครับงามงามงาม อันนี้เพิ่งแกะครั้งแรกนะครับ ไม่มีการเตรียมนะครับ คือเป็นคลิปสดนะครับ ไม่มีการตัดต่อนะครับ ได้คือได้แตะคือแตะครับ ตอนนี้พี่เล่ก็กำลังเตรียมปูนให้นะครับ นี่ หน้าตาพี่เล่อันหล่อเหลาเออหน้าตาหล่อเหลาของพี่เล่อันนี้นะครับ อันนี้ผมก็เพิ่งติดบ้องหนึ่งเนี่ย บ้องหนึ่งนี่แปลว่า เมื่อกี้นี้ครับผม เออวันนี้เสนอภาษาอีสานวรรณคำด้วยครับ บ้องหนึ่งเนี่ย คือเมื่อกี้นี้ ครับผม
ได้หมด
เล็กๆก็ทำครับใหญ่ๆก็ทำนะครับ ภาพนี้ คือภาพที่ทุกบ้าน ต้องมีครับ ไม่ใช่ต้องมีภาพนี้คือภาพทุกบ้าน ที่ทุกบ้านมีนะครับ เอาซีซีเดี๋ยวได้ มันบอกออกดอกซีซีนะ เอ่อปูนนะครับปูนนี่ อัตราส่วนคือหนึ่งต่อหนึ่งนะครับ ใช้ทรายละเอียดนะครับ คือการเทปูน หล่อกระถาง นี่ครับผมกำลังจะหล่อกระถางให้พี่น้องดูนี่ใช้ใช้ปูน ใช้ ทรายละเอียดนะฮะทรายแล้วเอามาร่อนนะฮะให้เป็นทรายละเอียดแล้วก็ปูนปูนปอร์ตแลนด์นะครับ ตราช้างนะฮะ ปูนปอร์ตแลนด์คุณสมบัติของเขา ก็คือเขา แห้งเร็วและเขามีความแข็งนะฮะ อ่ะ ไปกันต่อ ไม่มีการเตรียมนะครับ ย้อนแสงย้อนแสง พี่แบทแมนไม่ช่วยอะไรเลยยืนหล่ออย่างเดียว เอาเอาโอ้ยหงุดหลายหงุดเจ้าของคัก อันนี้จริงมาเป็นอุปสรรคเนี่ย ไม่มีทางฝันไปเถอะ อันที่ร้านนะครับมีพี่แบทแมนนะครับหน้าบานผมก็นำมาติดแล้วนะครับ ครกนี่ก็ทำเองครับ มีไอรอนแมนมีกัปตันอเมริกาแล้วก็มีฮักสีชมพูนะครับเอออันนี้ผมก็ทำเองครับหล่อเอง ถอดแบบเอง หล่อเองเป็นงานเรซินนะฮะ โอ้มีแต่ราคาติดด้วย เก้าร้อยบาทครับ ทำเองขายเองครับ โอ้นี่ก็มียังไม่ได้ติดนะฮะยังไม่ได้ติด มีสีเงินกับสีทองนะครับ โอ้สีทองคืองามแท้ เดี๋ยวจะยาว พี่หานครับ ผสมปูนได้
แกแม่
แกะแล้วครับ
แกเบิดสักวัน
ถ้าเออเอาทีละขั้นตอน
เดี๋ยวก็ว่าแข็งอีก
บ่แข็งครับบ่แข็ง
โอ้ไปเคลียร์ขี้ยาดีเท่าวันนี้แม่
อันนี้อะไรที่ยาหยาบคาย
ดีเลยโอ้ย ถุงยาวเนี่ยเป็นไล่วะดิเป็นแน่นอนแน่นอน
ออกมาแล้วครับสวยงามครับผมสวยงามอุ้ย โอ้งามบักคักพี่หาน เนี่ยฮะ พี่หาน มือนี้น้องสิให้ปูนมันกามแล้วน้องสิเจาะ เฮ็ดเอา ไม้หรือไอ้ท่อพลาสติกเล็กๆกลมๆอ่ะมาชึบ
หลอดข้างเข้าไป
ให้เป็นรูหลอดหลอดไอ้ชาไข่มุกอ่ะ สวยครับอ่ะสอง เนี่ยครับ เอายางรัดไว้คือรัดแบบไม่ให้เขาน้ำปูนซึมออกมาฮะ ผสมปูนเลยผสมปูนเลย โอ้โหสวยครับสวยสวย ข้าขอสูงสม อารมณ์ไม้จนด้วย ฟึบบุ้ยสวยงามตามท้องเรื่องนะจ๊ะนะจ๊ะ เป็นคลิปยาวนะครับไม่มีตัดต่อนะครับสวย สามละ มา องค์ท่องพี่หานต่อไม้นี่สงสัยพี่หานสิได้มาเฮ็ดซอยน้องได้เนี่ย เพราะว่ามันอันใหญ่แล้วก็บอกมันหนามันแข็ง ตอนแกะยาง เป็นคลิปยาวครับไม่มีการตัดต่อนะครับ บึ๊บ บึ๊บ ผมทำแม่พิมพ์หนาเพราะว่าผมต้องการความแข็งแรงแต่ เขา จะเหนียวเหนียวหนืดหนืด ฟึบ เบิ้งน้ำกันครับเบิ้งพร้อมกันฟับหันน่ะ โอ้พี่หัน ออกเงินออกเงินเหรอโอ้เงินโอ่งทองงามครับออกเงิน <laughs> เอาสวดสวดโอ้ยเนาะนางเบิงอยู่ได้ อันนี้เราก็ตกแต่งนิดหน่อยนะครับ ถ้าทำบล็อกอันนี้ครั้งต่อไปนี่ คือไม่ได้มาร์กไว้ว่าตรงไหนเป็นลายตรงไหนไม่มีลายถ้าจะปาดเราต้องหลีกเลี่ยงตรงที่มันเป็นลายนะฮะ อ่ะตกแต่งนิดหน่อย มันน้อยอยู่นี่มีไอ้ หินฝนมีดบ่ล่ะหินเพชรห่อ ดีก็กระดาษทราย มาหน่อย ไอ้น้องไม้ เอาถังปูนมา อบฟิเล่ไปผสมอยู่บ่ แปดนาทีแล้วไอ้แปดนาทีแล้ว โอ้อันนี้ต้องลูกด้วยนี่ เออขอบคุณครับ คำเตือนก่อนจะนำไปใช้นี่ต้องล้างให้สะอาดนะจ๊ะนะจ๊ะสาวๆ โอ้ยงามมากครับ ต้องกราบขอบพระคุณอาจารย์ธนิพัฒน์ชินอ่อนนะครับอาจารย์ผู้ สอนนะฮะ เนี่ยครับ แต่จากหัวใสมันเป็นตลก อืม เอาหยาบคายที่สุด เราต้องรีบแกะ ออกซะก่อนก่อนที่พี่เล่จะมานะครับ เดี๋ยวพี่เล่จะแย่งซีนมาแม่อายมาแม่ ดึงออก สาวๆอย่าย่านมา ดึงขึ้นเลยพี่ฮันดึงขึ้นเลย ออกแล้วออกแล้ว หันล่ะโอ้โหสวยงาม อันนี้ นี่นะครับ พี่ฮันปูนเท่าไรแล้วบ่นี่นะครับหน้าตาเขาออกจากแม่พิมพ์ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ โอ้งามงามมากครับ เราหล่อด้วยซีเมนต์เนี่ยต้นทุนต่ำครับ ซีเมนต์นี่ถุงถุงจักบาทพี่หัน
ร้อยกว่าบาท
ร้อยยี่สิบห้าบาท
อืม
พอนอกจากเงินทอนได้ทอนมายี่สิบห้าบาท เอ้า ร้อยหกสิบบาทร้อยสามสิบห้าบาท
สามสิบห้าบาท
อ๋อร้อยสามสิบห้าบาทครับผม ไอ้ที่เรามองเห็นนี่คือซิลิโคนนะฮะที่ผมทำเมื่อวานเอ้ยไม่ใช่เรซิน เนี่ยเรซิน <laughs> ผมแกะออกไม่หมดเมื่อคืน เมื่อวานผมหล่อเรซินเสร็จผมก็แกะออกแล้วก็เอามาหล่อปูนเลยครับเมื่อคืนอ่ะ สวยงามครับผ่าน บล็อกแบบไหน แม่พิมพ์แบบไหนหล่อมาก็ได้แบบนั้นครับ เนี่ยผมไม่ใช้กระดาษทรายผมใช้หิน หลบฝนมีดหินลับมีดนะฮะ หุหุเลยนะครับเอ้ย
หูหูโอ้ย
ขัด <laughs> โอ้ยตกเหลาปุ๊บมาหนึ่ง ก็ขัดเบาๆครับอันนี้เขายังไม่แข็งมากครับถ้าปูนที่แห้งสนิทนี่เขาจะเป็นสีขาวนะครับ เนี่ยตอนที่เขายังอ่อนๆอยู่เราก็ขัดขัดลูบๆเบาๆฮะ เอาแหลมๆเหลี่ยมๆเขาออกนะฮะ การลงสีนี่ ก็คงจะเป็นขั้นตอนต่อไปนะครับวันนี้เรามาหล่อกันก่อนนะฮะ การลงสีนี่ก็ ลงดำไปก่อนฮะผมจะลงดำไปก่อน แล้วก็ปัดปัดสีให้มันเป็นสองสีนะฮะ สวยงามครับผมอ่ะเรามาหล่อกันเลยครับ แล้วการหล่อ การหล่อ เนี่ยก่อนที่จะหล่อเราต้อง ดูว่ามีเศษปูนเศษอะไรติดตรงนี้หรือเปล่านะฮะ มีเศษอะไรติดไหม คือเราต้องเอาออกให้หมด แล้วเราค่อยเอายางรัด เอาพวกเศษปูนเศษอะไรออกเนี่ยเพื่อว่า แม่พิมพ์เขาจะได้สนิทนะฮะ ก็ใช้ยางวงรัดนะฮะ เนี่ยฮะรัดเส้นเดียวก็ได้ครับยางวงเส้นเล็กๆอย่างเงี้ยครับ ครับผม หนึ่ง เอ้าพี่หานบอกหายไปได้หมด
เดี๋ยว
มาพี่หานมันสิบนาทีสิบเอ็ดนาทีแล้วบ่อยากให้มันเกินสิบห้านาทีสิบสองนาทีแล้ว เอามาเทเลยครับ หน้าตักหน้าตักเทเลยครับ จอมขวัญโอ้เพลง
เออ
บ่ได้ฟังโดนละ เพลงอ่าของอาจารย์สีเผือก เดือนลาลับเธอยังลำไหล เนี่ยฮะคือเศษปูนเศษอะไรเขาเข้ามาเนี่ย เราก็ต้องเอาออกซะก่อนนะฮะ เพื่อที่จะ เวลาเราเอายางรัดเนี่ยเขาจะได้สนิทนะฮะอ่าโอเคสวยงามมาก หล่อปูนกับซิลิโคนเนี่ยบนในบล็อกซิลิโคนเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องทาน้ำมันเครื่องนะฮะแต่ถ้าเป็นไม้หรือว่าเป็นเหล็กเนี่ยหล่อปูนเราจำเป็นอย่างยิ่งต้อง ต้องทาน้ำมันเครื่องนะฮะจะเป็นน้ำมันเครื่องเก่าน้ำมันเครื่องใหม่ก็ได้ฮะ หรือจะเอาน้ำมันเครื่องเก่าผสมกับน้ำมันโซล่าดีเซลก็ได้ครับผม เอาเทเลยครับผมนิดหน่อย ตอนนี้พี่เล่กำลังทำการหล่อนะครับ แล้วเราวันนี้เราจะไม่ยอกนะครับยังก็ล่ะ
ยาว
เขย่าครับให้เขา
เรายังไม่ยอก
ให้เขาอ่า
นี่มันยอกอีกอยู่
ด้านล่างเขาอ่ะคือด้านหน้าอย่างเงี้ยครับเราเขย่าเขย่าเขย่าเพื่อที่จะให้ อ่า ปูนเขาสนิทไม่มีฟองอากาศนะฮะหน้าเขาจะได้เนียนเรียบกับตามไปตามอ่าแบบนะฮะ พี่หานอันนี้น้องยอกแล้วเอาเอาไป ยอกกับบ่ยอกน้ำนองเว้ย ยังสิมาเคยงเคยาอยู่ นี่ยังเคยาอะไรล่ะ เขย่า <laughs> เนี่ยนะฮะ สิบสี่นาทีเอาพี่หานใส่เต็มเลยใส่เต็มเลยน้องบ่อยากให้มันเกินสิบห้านาที
เคยาได้ไหมน่ะนะ
ครับเอาเอาเอานี่ เกียงเกียงเกียงที่ใส่มันล้นเรามันล้นเราต้องปาดปาดออกนะครับปาดก็ไม่ใช่ปาดทิ้งนะฮะ ปาดใส่กระคุ ปาดใส่กระคุกระป๋องก็ได้พี่หานมา มันเกินสิบห้านาที เนี่ยครับได้แล้วครับ อ่าอันนี้พี่หานหยิบกระป๋องนั้นมา น้องสิไม่ไอ้กระถางหน่อยอันนี้คือปูนที่เขาเหลือนะครับ ปูนที่เขาเหลือผมก็ ใช้ อ่าพลาสติกทรงกลมนะครับ มาวางแล้วก็เอาถุงพลาสติก ใส่รองนี่แล้วก็ เกินสิบห้านาทีเอาถุงพลาสติกใส่นี่ แล้วก็หาอะไรกลมๆเหมือนเหมือนกันเนี่ยมาวาง ยัดลงไปนะฮะแล้วก็เอาอะไร ทับไว้ ตอนเช้ามามาแกะก็จะเป็นรูปนี้ฮะอันนี้คือเศษปูนที่เขาเหลือฮะเราก็สามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้อีกนะฮะ อ่า แล้วผมก็จะหล่อไว้นะฮะ เอา กายสิบห้านาทีแล้วกายกระซัง ต้องเฮ็ดให้มันสมบูรณ์ นี่นะฮะ เทเสร็จแล้วฮะ พี่หานเทนี่เลยครับมาเดี๋ยวน้องสิฮัดอันนี้เทเลยครับ
โอ้ย
เอาเลยเอาเลยไหนดูดูดูนายดู ปล่อยครับปล่อย อืมอยู่ใส่แล้วเนี่ย ขี้ตัวกัน
มีบอลกู
เอา ใจกระเพื่อมด้วยรักรักมากจัง เพลง อ่าพี่เล็กคาราบาว ไอ้ เอ้า ยางหมดแล้วมาหน่อยมาหน่อยเอายางมาไอ้นะ ยางยาง โอ้ยพี่หานเอามาเสียงไว้ม่วยไหม จะไปยอกมันแห้งโอ้ยทำยังไงให้มือมันเลอะทำยังไงให้มือมันเปลี่ยนเลยนี่ นี่แหม่มองให้เขาให้บายแหมมันจะบ่เปลี่ยน
โอ้ยมันบ่เกิน
เอาหลายพวกนี้ละเอาขึ้นไปเก็บเก็บ เราต้องใช้ให้มันเกิดประโยชน์สูงสุด
เอาอีกบ่
หืม หืม เอ้ยเวลาเรียนคู่อีกแล้ว เอกศิลป์กับเอกศิลป์เด้อ น้องเรียนเฉพาะทางเลย
บ่แม่นทางกูเว้ย
อ่า บ่แม่นเฉพาะทางกำจัดสิวฝ้ากระเกลื่อนเอางานเอา
โอ้ยงง
เอาเลย ผลลัพธ์มันออกมามันก็ได้คือกันล่ะนี่ นี่นะครับ หล่อซีเมนต์เนี่ย ผมชอบมากไม่เหม็นเหมือนเรซิน แล้วก็ถูกด้วยครับ ปูนถุงหนึ่งแค่ หนึ่งร้อยสามสิบห้าบาทจากกิโลผ่านสี่สิบห้าสิบอ๋อปอร์ตแลนด์ห้าสิบกิโลแค่หนึ่งร้อยสามสิบห้าบาท แต่ถ้าเรซินนี่ซื้อตามร้านนี่เก้าร้อยมิลลิลิตรนี่เก้าสิบบาท ต้นทุนมันต่างกันเยอะฮะ <coughs> เนี่ยฮะ หล่อจาก ปูนซีเมนต์เนี่ยถูก ฮะ ขายเท่าไหร่ก็ได้ห้าบาทสิบบาทก็ได้ ฮะเป็นงานอดิเรกนะฮะ ก็นำมาฝากพี่น้องกันนะครับวันนี้มีลาวนะครับวันนี้มีลาว โปรดติดตามตอนต่อไป ดูหน้าพี่เล่ด้วย พี่เล่นึกในใจเมื่อกี้บอกกูหิวเขาแล้ว ผมได้ยินแกคิดดัง ครับกับ
รู้อีก
เดี๋ยวนะ บ่บ่ใหญ่เห็นใบหน้าอันรอเหลาของน้อง <laughs> ดำหน้าดำ ครับฝากกด subscribe ช่องสัญญาไก่ย่างนะครับผม มีแนวทางหวยรัฐบาลแนวทางลาวหวยลาวนะครับดูเล่นๆขำๆเพื่อความบันเทิงนะครับ แนวทางหวยรัฐบาลก็สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ เราจะนำ คลิป ที่ดีมีสาระ งานช่างอย่างนี้ก็มีนะครับนี่ผมเพิ่งค้นพบ ผมเพิ่ง ค้นเจออะไรนะเขาบอก ค้นหาสิ่งที่ถูกเรียกว่าค้นพบ พี่เล่อยู่เคียงข้างผมมา สี่สิบกว่าปี เพิ่งรู้วันนี้เองว่าพี่เล่คือนายช่างใหญ่ ถ้าไม่มีอะไรทำก็จะให้พี่เล่ทำนู่นทำนี่ให้พี่น้องดูนะครับ ซึบ
ทำหยังน้อนู่นนู่นนี่นี่น้อมาหน่อยเอ้ย
เอาล่อกระถางแล้วครับพี่เล่บอกเล็กๆกูไม่ทำ เพื่อนจะทำอันใหญ่ๆที่ปลูกชวนชมฮะอันใหญ่ๆอากราบขอบพระคุณหลายๆครับฝากกดติดตามช่องสัญญาไก่ย่างนะครับขอบคุณครับสวัสดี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 ครับ